ถ้าออกไปแล้วก็มาได้
ไม่ ไม่ อย่า
ไปบ้านคุณแอน
เลิศ
ได้เหรอ
ไม่ได้จริงๆแล้วไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ได้ ต้องขอโทษทุกคน
ได้เหรอ
ได้ ได้สิ
อ๋อ
น้ำหนักขึ้นมาโล
ก็แชร์กัน
ป้าไม่ใช่แม่
ลืม
จะเป็น
เอาก่อนนอนเบียดกันสี่คน
วันนี้
ใครมั่ง
ต้องบอกพี่ Tao ว่าอะไร
หนึ่งสองสาม
บ้างเพลงเจมอ่ะ
ว่าให้เอาขึ้น
ไม่มีใครมีบ้านอยู่กรุงเทพเลย
ร้องตรงไหน
ญาติเยิด
ญาติที่เต๋ามีอยู่
บอกกู
บอกพี่ Tao บอยไฮไลท์
ปล่อยให้ไหลไปให้ลอย แล้วก็ตัดตัดครึ่งหนึ่ง
เอาตัดต้องตัดตรงไหน
ให้ลอยไปไกลไกล
สู้ทะเลเอาใหม่เอาแต่แรกดิปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้ลอยไปไกลไม่ไปไกลๆไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง โอเคแล้วคีย์
มาเรียนอะไรเนี่ย
G
ก็ทำอัลบั้มตั้งแต่
G อะไร minor sharp minor
สิบเจ็ด
ดูดินะเดี๋ยวฟังฟังฟังนั่น
แรก ยังอยู่นุ่นเลยพอพอวันศุกร์ก็กระโดดขึ้นรถทัวร์มาทำทำเพลง แล้วก็
สมัยนั้น
วันอาทิตย์ก็กระโดดขึ้นรถทัวร์กลับโคราชเนี่ย
ส่งโทรเลขนะสมัยนั้น
โคราชครับ คนในบ้านเดียวพี่ Kacha น
ตั้งแต่เกิดเลยจ้ะ
ครูพูดภาษาอีสานได้ป่ะคะ
ที่บ้านไม่พูดอ่ะ เขากลาง
เขาไม่พูดภาษาภาษาโคราช
ภาษาโคราช
มันจะเหน่อๆนิดหน่อยเนาะ
เจ็บชีเจ็บอื้ออะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านไทยก็ไม่พูดใช่ไหม
แต่ไม่มีใครพูด
รู้กับเพื่อน
ที่บ้านพูดกลาง แต่ฟังพอได้ แต่พูดไม่เป็น
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
พูดแล้วจะตลก
เซนปะ เซนต์โบรนาร์ด
มันจะเหน่ออะคนคนทางนู้นเขาก็จะรู้ว่า พูดไม่เป็น
ไหนนี่
นิคมสงเคราะห์
อยู่ไหนนี่
อยู่ฮาร์วาร์ดครับ
อยู่ครับ
โอ้
ไม่เสียงดัง
อยู่ฮาร์วาร์ดเลยเหรอ
คิดว่าอยู่เซน
อะไรหรือว่าทำอะไรครับ
ฮาร์วาร์ด
อะไรได้ออกแล้ว
ไปปลูกผัก
เรียนครับเรียนกฎหมาย
กฎอะไร
มันบังเอิญหลายอย่าง
เคยไปนี่ด้วยไปเซนต์โดมินิก
ว่า อย่างตอนก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาทำอัลบั้ม
กฎหมายรักฉบับฮาร์วาร์ด
ก่อน
ไปเกาหลีกัน
ครูอะ
ที่เพชรบุรีนะ
ต้องเล่ายาวอะ ดูเหมือนจะต้องเท้าความไปอีกนาน
มันเป็นโรงเรียนจริง
เยาวชนดูเยอะ
เอาจริงๆใช่ไหม
เซนต์โดมินิก
เซนต์ดอเอาให้จบ
ไทยของไทยตรงไหนทวนดิ
เรียกสั้นๆพี่ไม่รู้เรื่อง
บอกพี่ Tao ว่าจะใดเล่า บอกต้องบอกพี่ Tao ว่า รถใช่ไหม
เอาพิเศษเลย
แล้วไงต่อ
ธรรมดาหรือเอาพิเศษ
แล้วก็แล้วก็หยุดอ่ามีหยุด รอรอ
หยุดรอตรงนั้นหนึ่งอัน
ครับ
หยุดรอ ของจอย
ฟังฟัง ให้ค่ายเขาฟัง แล้วก็น่ะโดยบังเอิญไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
ใช่ปะพอพอตอนครูกำลังดังปั๊บเจี๊ยบก็เอาเพลงครูไปจีบไม้หนาใช่ป่ะครับ
เออ
อะไรนะ ตอนตอนพอครูพอครูพอครูเริ่มร้องเพลงแล้วเริ่มดังขึ้นมาไงเจี๊ยบก็เริ่มเอาเพลงของครูไปจีบไม้หนา
ในเรื่องนั้นไง
แฟนฉัน
ไม่เข้าใจอ่ะ
แฟนฉัน
อ๋อจริงเหรอ
เป็นน้ำครู
โอ้ยจะงงโยงหาโยง
พวกกูเป็นเป็นญาติกับพี่แอม
แม่กับแม่เป็นพี่น้องกัน
ก็นี่ไงอุ้มถึงบอกไงว่าใครก็ไม่รู้เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้
เพลง
เพลงแพรวอะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้
เขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิด
ลอยให้ลอย
แบบที่เข้ามา
ปี
You got
กลัดทองเมื่อไหร่ดินะ กลัดทองอ่ะไอ้พวกนี้ไม่รู้จักไง รู้จักไหม
เลย
มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเออ มันแบบกระดับทองอ่ะเออมันดูแบบวัตถุมงคลนะ
โอ้ย
เรียกอย่างว่าโบราณ
ที่สี่อัลบั้มเอ็ดอัลบั้ม
ไม่รู้รู้ด้วยเหรอรู้จักเลย
โอ้ยเขาเป็นยาย
อ๋อรุ่นไหน ตามตามกันมาเลยเห็นไหม
Judah, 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 Judah. Do the still love me, Judah, baby.
จะได้จะได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มาหน่อยค่ะ
ผมจำได้ว่าผมดูรอบรอบ
รักเธออีกแล้ว
ผมดูรอบชิงที่คุณกองร้องอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน
ก็อ้วนมาก
แล้วผมจะรู้ ได้เหรอ
ไม่โลก
ได้เหรอ
ไม่หนี
ไปดูรูปไหน ไปดูที่ไหน
กี่ปีมาแล้ว
กี่ปี
นี่ไงก็ดูจากนี่ดิ
พี่ก้องปีสองพันสิบป่ะ
ใช่ เมื่อก่อนแขนเนี่ย
สองพันสิบ
สองพันเก้าหรือสองพันสิบ
สองพันสิบสองพันเก้า
สองพันเก้า
นี่เมื่อก่อนแขน
โห
เนี่ยแขนเต็ม
ผมต้องไปเยี่ยมกันนะ
สี่สิบกิโล
เก้าสองพันปีนี้สองพันอะไร
ทำไม
สองพันสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็สองปีใช่ป่ะเขามีกล้องสองปีจาก
สามดิ
สามเหรอ ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบ
ไม่โหวตหรอ
พี่เพิ่งเคยประกวดครั้งแรกเลยป่ะ
ไม่เออครั้งแรกเลย
เออน่าจะ
ไม่โหวต
ไม่โหวตไม่โหวตสมัยนั้นยังไม่มีโหวต
สมัยนี้แบบ
สองหมื่นก็รู้แล้ว
I'm gonna run like
สองหมื่น
สองพัน
สองหมื่นโหลด
โอ้ยโหลดก็รู้แล้ว
สองหมื่นโหลดก็เลี้ยงโต๊ะจีนแล้วลูก
เดี๋ยวนี้มัน ไอ้แบบนี้มันเยอะ
เจ็ดคนสุดท้าย
แชร์
เพลงผมโหลดเอานะ
เอ้า
ขอโหลดถูกกฎหมายนะ
โหลดแบบถูกกฎหมายไปเลย
รุ่นพี่
พี่รุ่นพี่ปกครอง
นี่
ได้ที่เขาประกวดก่อน
ฟังนี่นั่นอะไรเงี้ยรายละเอียด
มันหาง่ายแล้วมัน
นี่เรื่องสองพันเก้าเพราะว่าตอนนั้น
พี่แนนอายุ
ยังไม่ได้เข้าวงการเลย
ใช่ตอนนั้นแนนสิบหกพี่สิบหกอายุเออสิบ
สิบหก
แต่นี้แบบคนเก่งๆก็เยอะแบบ
หก
YouTube เนี่ยเข้าไปดู
ตอนแรกเห็นก็อยากไป
เคยดูเด็กเกาหลีเล่นกีตาร์ป่ะ
ไม่ไปดีกว่า
อันนั้นมันอีกอย่างนึงเนาะเทรนด์มันจะเป็นอีก
เทรนด์มันแล้วเทรนด์
อันนี้เขาเอานั่นจริงๆนะ
อ๋อเด็ก อ๋อ เล่นไปปุ๊บแค่แค่เล่นต่อ
ใคร
เด็กน่ารักมากอะ
เออแล้วก็มีอีกคนนึงชื่ออะไรไม่รู้ที่เล่นเก่งๆเลยอ่ะอันนั้นเล่นจริงเล่นจริงจัง
อ๋อใช่ค่ะเคยเห็นอันนั้นเด็กเล่นกีตาร์คลาสสิกเก่งมาก
เล่นกับดาราดังๆเยอะเลย
เออ
ใครอะ
อุ้ยเล่นแบบโอ้โหเลยเนี่ยแล้วหัดเองด้วยนะ ชื่อหัด YouTube นี่แหละ เออ
เข้าไปเล่นกีตาร์เด็กท้อใจ
อุ้ยเอาเราจับมือ
เก่งจริง
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
คนดังใน YouTube เยอะ
อย่าลืมเคลียร์งานด้วยปีหน้าพวกพวกเธอก็คงจะไม่ว่าง
ว่างเหรอผมว่า
ออกไปก็ลืม
ออกไปก็ลืมไปแล้วละไม่ว่างกันแล้วแหละ
เป็นพูด ปรากฏว่างยาวจ้ะ
จนตามถึงบ้านอ่ะ
จะออกไป
เดี๋ยวมาไปเกาหลีกันเดี๋ยวนี้
เขาเรียกว่า ภาวะช็อก
ทำไม
ก็เราอยู่ในนี้มันสังคมใช่ไหมเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยออกไปข้อมูลจะไหลมาเทมา รับไม่ทัน
เออเลอเออเลอไม่ได้ด้วยรับไม่ทัน
หลายอย่างจะประเดประดัง
เราไม่รับ จะไม่เปิดพันทิป จะไม่เปิดพันทิปแน่นอน
อย่าเปิดเลยนะเพราะเรา
ต้องปล่อยวาง
ก่อนก่อนเข้าบ้านเคยลองเปิด
ประสบการณ์
ปล่อยวางอย่างเดียวครับ
ปล่อยแล้วก็วาง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นดีที่สุด ไม่เป็นทุกข์
ก่อนเข้าบ้านเคยลอง
บอกแม่แม่เอาแล้วซีนปิด
ใจช็อก
ตรงช่องนั้นนะบอกแม่เอาแล้ว
จริง
แค่เห็นข้อความเดียวก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เวลาโดนด่า
เออใช่ค่ะ
จะด่าผมทำไม
นอย
อย่างเงี้ยคือเราเห็นคน
เพียงหนึ่ง
เรื่องคนอื่นก็โดนนะยังไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ
จริงเหรอ
แต่ถ้าโดนตัวเองขึ้นมา
ตัวเองจะมีความรู้สึกเลยใครบอกว่า
มันจะ วูบไปนาน
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไม่เคยโดนกับตัว
ต้องลองดู
ตอนแรกตอนแรกกะตอนแรกแบบเปิดดูนี่ไหมวะ ถ้าเขาด่าเราไม่เป็นไรนะถ้าเขาด่าเราเฮ้ยไม่เสียใจหรอกใครก็ไม่รู้ด่าเราเปิดปึ้งสักพักนึง
อึ้ง
อุ้ยจริงแต่ตอนนั้นแค่แบบแบบยี่สิบสี่เสียงดีแต่ไม่สวยอ้าวเจ็บเลยอะคำเนี้ย
สวยสวยแล้ว
พอสวยแต่ร้อง
มี
ไปพันทิพย์
มีมีคอมเมนต์หนึ่งครับนั่งอ่าน เจมเจมใช่ไหมฮะเจมมีสิบอุ้ยหน้าเหมือนสมรักคำสิงเลย
ผม
เออนักมวย
ได้เหรียญทองนะ
เออ
ทำไมหน้าพี่สมรัก
เฮ้ยเหมือน
มีคน
ขอนแก่นนะ
มีคนนึงน้องวิก้านี่ดูไม่เบานะครับรู้ได้ยังไง
ใช่กินด้วย
อร่อยใช่ไหม
เห็ดเพาะ
ยำส่งมาคืออะไรอะอะไรอะทำไม
ด้วย
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ไม่หลงให้น้องอ่ะ
พระเจ้าหมดแล้วยังเห็ดเพาะ
แล้วทำไมมันดูเย็นยังไง
Kacha
เดี๋ยวอะไรไป
ร้องเพลงมาละคะ
จะเหนียวคอ
เยี่ยตกที่ดินไปแล้วอ่ะ
โอ้จะบ้าเหรอ
แล้ว
มาแล้ว
ไม่ไม่
ไม่เบาไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้นั้นอะไรคะโอ้งางากินงาหัวด
งาดำ
ถ้าจะเห็นแล้วมาแอบแล้วก็
ซื้อนี่ขนมเรียกว่าโตเกียวบานาน่า
อ๋อครับที่เป็น
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นตัว
อร่อยสุดยอด
แต่หนูว่ามันหวาน
ำนี่นะ กินเบเกอรี่เก่งมาก ทุกสิ่งอย่างถ้าเป็นเบเกอรี่
เคยดูทีวีทีวีแชมเปี้ยนป่ะ
ดูครับดูดูดู
แข่งกินเค้ก
อากาสกะไม่แข่งเหรอคะ
ไม่ใช่เขาดูเขานั่งดูก่อน
ไปห้างที่มันมีแบบว่า
เค้กเยอะ
พวกแบบว่า food center แล้วก็จะมีร้านเค้กนู่นนี่นั่นเยอะๆซื้อร้านละชิ้นสองชิ้น ไปกับร้านสามไปกันสามคนวางอยู่ข้างหน้านี่ประมาณเกือบยี่สิบชิ้น
ๆก็นั่งดูไปด้วยแล้วตักตามเขา
ทีวีแชมเปี้ยนเว้ยแล้วก็มีวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์อันนี้
ก็หวานไป
สู้ร้านนี้ไม่ได้
แล้วดูสิแล้วดูครูเขาตัวแค่เนี้ย
ผมก็เป็นครูดูเขาทำซูชิแต่ไม่มีเงินไงต้มหมาม่ากิน
เออเจมีสิบ
แต่เวลามันทำมันน่ากินจริงนะแบบดูแล้วแบบ
ใช่
หิวอ่ะ
ขึ้นมามือต้องสั่นมือต้องสั่น
ใช่หรอ
เจมีสิบกับกูแน่
เอาละครับ
แล้วเขาต้องมาถ่ายขึ้นมานะมีควันขึ้นอะไรเงี้ย
เนื้อนะเป็นแผ่นๆ
ไหวไหมเนี่ย
ซูชินี่แรกจากปลาตัวเขาเนี่ย
อยากดู Academy เม็กซิโก
ไม่แต่เขาเขาแบบว่าคนญี่ปุ่นรู้อะไรเขาต้องรู้จริงนะ
อันนี้บานาน่า
ที่เขาแข่งกินพวกคุกกี้ขนมอบขนมปังแล้วมันเอามาชิ้นแบบชิ้นแค่เนี้ย
จากร้านอะไร
ให้ชิมแล้วก็บอกให้ตอบว่ามาจากร้านไหน
รู้ไหมล่ะแค่นั้น
รู้ รู้ด้วยอ่ะ
รู้บางคน
เออ
แต่บางทีให้ดูแค่แบบถ่ายแค่รูปร้านซูชิแบบแค่แบบนิดนึงก็แบบรู้แล้วสายพานอย่างนี้ก็เป็นร้านนี้ร้านนี้ใช้สายพานอย่างนี้
เขาละเอียดมากเลยนะกับเรื่องนี้
ชอบดูอย่างนี้ด้วยคุณที่แบบเขาชอบแบบไปไปติดไปเปลี่ยนบ้านให้คนอะแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนห้องนอน
อยากมาบ้านเราใช่ไหม
ทำกำแพงบ้าน
ทำเป็นรูปมังกร
ขยะเปล่า
ใช่ป่ะ
เคย
อ๋อ
เออแบบว่าเฮ้ยแล้วมันอยู่เข้าไปได้ไงโอ้ย
จริงเหรอเนี่ย
มันกี่รถเอามาขนออกไปอ่ะ
ช่างแบบบอกว่าเดินออกไปข้างนอกเห็นเป็นขยะก็เก็บเข้าบ้าน
ชอบดูนี่ด้วยอะไรอะไรนะที่ทำต่อเลโก้ให้ดูว่า